มันต้องโดดเท่าไหร่เนี่ยแบบเนี้ย
สามห้า
เพราะว่าเราสามารถเหมือนว่าเราสามารถไปให้คนอื่นเป็น
เกี่ยวกาดมากเดี๋ยวเจอเฉาก๊วย
เอาปืนลั่น
ของขวัญ
ชากัง
ไม่โดดเหรอ
มาครับพอร์ต
ลาวก่อนเอ้า
ปืนลั่น
แต่เพื่อนนะครับ
เฮ้ยผม
ปืนลั่นไม่โดดเหรอ
โดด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 
ทำยังไงอะครับพี่โอโดอยากลองทำมากเลยอะทำไงอะ
ใครโดนเนี่ยโดนเนี่ยวะ
นัทชาโคตรออดเลยว่ะแม่งเอ้ยทำไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยมีหัว มีคนโดนหัว ตึกผมพี่มัม
เขาเขามีเพื่อนเขามีเพื่อนพี่ออโดเป็นเฟซด้วยนะพี่เอ็ม
ลืม
เขามีปืนแล้ววะน้องเอ้ย ดูแลตัวเองกันไปก่อนนะ
เอ
น่าจะได้อยู่ตัวเดียวน่าจะตัวเดียว
บางพันยานะ
ชิบหายแล้วว่ะ ปืนไม่มี
หาปืนกันดีกว่าผมมี
เนี่ยระเบิด
อะไรวะเนี่ย
เกือบ
ใครยืนอยู่ใครเดินอยู่บนตึก เรียบร้อย
โอ้โหปืนไม่มี
โคตรแรงเลยอะ
ถ้ายิง
เก่งขนาดไหนก็สู้ไม่ได้
ศัตรูใช่ไหม
เก่งขนาดไหนก็สู้ไม่ได้เจอนัดเดียวไม่ต้องสวน
อืมหงาย หงายเลย
แม่งปืนไม่มี
มาช่วยพี่เอ็มหน่อยพี่ได้หอตาย
ไม่ตายหรอกแต่ไม่มีปืน
นอนไปว่าข้างล่างบุโคตรเดือดเลยนอนข้างเอาบางไปคนเดียวนะ
มัมไม่มีปืน
ไปดิช่วยยิงได้ไปดิ ผมมีแต่ปืนพกอ่ะพี่เจ้าปะล่ะ
สำหรับท่านที่เดินผ่านไป
ไม่เอา
ปืนพกอ่ะเอเคอ่ะ
ผ่านมา
โอ้ยชากังเรามาอีกแล้ว
วันนี้เฉาก๊วยชากังราวได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วนะครับอากาศร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวบังเดี๋ยวผมแทงเอง ต่อยแม่งเลย
หมด
ร้อน
หมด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 
อย่างนี้นะครับเฉาก๊วยสักถ้วยชื่นใจแม้
โอ้โห
นี่พี่เอ็มปืนเต็มเลย
อากาศไม่ร้อนก็ทานกันได้นะครับ
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ไอ้บัง
เฉาก๊วยชากังราวนั้นทานได้ทุก
แม่งมาขายเฉาก๊วยเพจกูอีก
ล้านหมดเลย
ฤดูกาลครับนอกจากเฉาก๊วยชากังราวจะอร่อยแล้ว
แล้ว
หน้ามืด
ก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมายเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดลดความดันโลหิตสูง
ถ้ากิฟแดงกับกิฟซูมไวอันไหนนี่ดีกว่ากันผมขอถามความคิดเห็นนะ
คลิปแดงกับคลิปซูมไวเหรอพี่
แก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบ
ใช่
อืมแล้วแต่
แล้วก็เบา
ดีคนละแบบ
กรณีปะ
หวานและสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้น
พี่ใช่มันดีคนละแบบอ่ะ
โอ้ย
เฉาก๊วย วันนี้โอกาสดีนะครับ เรามีต้นเฉาก๊วยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ
มาอีกแล้วเสียงปืนมาอีกแล้วโอ้โห เดือดจังวะ
โอกาสหน้าอย่าลืมนะครับ
ถ้าในเมืองมีอยู่
หมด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 
เฉาก๊วยชากังราวแท้ๆที่เราทำจากยางเฉาก๊วยจริงๆหนึ่งร้อยครับ
แม่งถอยเข้าแทบไม่ทัน มัมอยู่นี่
Watch out!
ของยัง
พี่
กันรัวเลย
น็อกแล้วน็อกแล้ว
น่าจะมีเพื่อนอยู่พี่
อืม สภาพปืน
โหมาต่อเนื่องเลยเหรอ
โอ้ย ปล่อยเลยพี่โคตรเยอะ
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้อุ้ย อุ้ยสะเก็ดเกือบโดนพี่ตาย
เจออะไรวะเนี่ย ออกไปนี่คือเจอบาทาเลยนะ ผมบอกเลย เต็ม
พี่เอ็มถอยมาดิพี่เอ็ม
ถอยไม่ได้สภาพพี่ถอยไปไหนอะ
เราแจกให้คนดูมาเป็น support เราได้เลยอาจารย์ประมาณนั้นหรอ
ถอยก็ได้วะ
อ๋อ เดี๋ยวลองให้เดินออกผมจะมาแจกโหพี่
เออ
พี่เราได้ดูสลามมาเมื่อวาน
โดใจดีจัง ตารางอะไร
สลามสลามอ่ะ
สลามดูดูดู
ไม่ได้ดูเลย
พี่เอ็ม
ใช่เห
ดูไม่
ถอยเลย
รอทำไมมันไม่สนุกแล้วเหรอหรือว่าอะไร
เออไม่ได้ดูไงไปทำบุญพระแนกไงวันเนี้ยก็เลยไม่ได้ดู
ของพี่ดูถึงตอนที่ ตอนที่อืม ไอ้ค่ายนั่นแล้วอะบีดิสอะไรอะที่ว่ามันตัวตัวตลกมันหลอกให้นั่นเข้าไปเป็นไปไปปลุกไปปลุกอัญเชิญอะ
อ๋อ
ค่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมู่บ้านเริ่มเอาเกาะของไอ้นั่นนะมาทำเป็น
เอาเฮ้ย โอ้โหยิงตัวนู้นโดนตัวนี้ว่ะ บางมันมาแล้วบาง
พี่เอ็มคัน
ขวาขวาบางยิงขวาก่อน
อย่าเพิ่งรีบตายได้ไหมผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โหไม่ไหวอ่ะ
ได้ได้ได้ล่วงสองแล้วล่วงสองแล้ว
ห้องน้ำก่อนนะครับทุกคนฝากกดไลค์กำลังใจให้ด้วยนะ
น็อตฉีกขวาออกไป
เจ็บจะไม่ตาย เจ็บจะไม่ตายแล้วตัวเลยอ่ะ เจ็บสองเลยมั้ง
บางนิดยิงหมดเลย มียาให้ป่าวะบาง
อืม มีอยู่พี่
ล้มหมดแล้วสองตัว
ล้มหมดแล้วล้มหมดแล้ว อยู่ข้างหน้าเนี่ยตัวหนึ่ง
Watch out!
บังช่วยน็อตเดินหน่อยดิ
มันตายแน่นอนพี่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผมไหว
ตายแล้วตายแล้ว
พี่เอ็มเอายามาดิผมให้ไปทั้งสามก้อนเอามาคืนด้วย
เอาคืนไปเลยคืนไปเลย
สองก้อน
วุ่นวายว่ะ
เออ พี่หรือเปล่า ถามถามคำเดียวพี่หรือเปล่า
ขอซ้อมภาคแข่งควายอยู่เขาเขาไม่เห็นขอโทษแทนลุงด้วยนะครับ
โอ้โห
แก่แล้วสายตาไม่ค่อยดี
โอ้โห
โอ้ โห สบายใจแล้วมีคนมีคนขอโทษแทนพี่ละมีคนขอโทษแทนพี่เอ็มละสบายแล้วพี่
ของกูขึ้นเลย
ขอโทษแทนพี่แล้ว
เลย
ขอโทษแทนพี่แล้วไงพี่เอ็ม
ฝากขอบพระคุณมันด้วยนะ ขอให้มันเจริญเจริญนะ
เนอะ
ไอเวนนั่นน่ะ
เอาว่าไป
พี่พี่พี่เอนนี่อ่ะ
ไอแอนแอนแอนนี่แอนตี้แอนอะไรนั่นน่ะ
เราไปไหนต่อดิ
ไอผีเจาะปากมาพูด
เดินดิครับ
โอเคเนี่ยพอเราเคลียร์หมดปุ๊บใช่ป่ะเราเดินเลย
พี่ พี่เอ็มจะไปแล้วเหรอทำไมไปเร็วจังอะ
เอา อ๋ออยู่ต่อก็ได้ นี่จะ stream ถึงกี่โมงวะเนี่ย
อยู่ต่อ
อยู่สัก ตีห้าไปแล้วกันพี่
ตีห้าไป
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบหรอก
โอ้
ไอ้บ้าเอ้ย
แม่ง ที่ห้า
แอนนี่ทำไมหรอก็ถามว่าแอนนี่ทำไมหรอเดี๋ยวผมแบบน่าเขาน่าจะพูดแบบนี้แอนนี่ทำไมหรอ
ระวังตีนไงไม่มีอะไรหรอกระวังตีนแอนนี่อ่ะ ผู้หญิงกูเตะได้หมดนะ
เออ อย่ารู้เอาวะ
แม่ง นมเล็กๆกูไม่เก็บไว้ทำอะไรหรอกกูกระทืบเลยอะแต่ถ้านมใหญ่ๆปล่อยผ่าน
อืม
ไม่โกรธ
เอาวะ ทำไมพี่มึงโรคจิตจังวะไอ้พี่เอ็ม
มันคือคอนเซปต์ของ
ไอ้เถ่า
ทำไม
เคมัม
ป้อง
หรอ
มันคือคอนเซปต์ของเคมัมเข้าใจป่ะ เราต้องทำให้เหมือน
เปล่าพี่เอาชีวิตจริงพี่มาใช้หรือเปล่า
โอ้
พี่มัมไม่อยู่พี่มัมไม่อยู่ใช่ปะ
ยเองบอกให้พี่ปอมเป็นเคมัม แอนนาเบล
ไปหาประตูเปิดก็ได้ว่ามันต้องระเบิดเข้าไปเลยเหรอ
เฉาก๊วยแม่งมาโคตรยาวเลยครับ
อืม
รีอาร์
เฮ้ยมีคนยิง
รู้จักประยุทธ์ปะ
พีจี มีเอ้ยมี อาร์ จี อาร์ พีจีสามอันอะ
ไปทางขวาไปทางขวาไปทางขวา
ไปสองอัน
เอาเลย
ไม่เก็บ อาร์ พี จี กันเหรอ
เอาแม่ง
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบเล่น แม่งยิงพี่เอ็มไม่ตายไม่อยากผม
มาไว้ก่อน
เข้าเมืองเลยแล้วกัน
บอด เมืองนั้นเมืองที่เรามานี่
เอาเหรอ
เออเหมือนที่เราออกมา ผมให้พี่เอ็มยิงให้หมด
ผมเคยเข้าไปแล้วพี่มีบอทประมาณห้าตัว ถ้าเราออกมาแล้วมันมีคนละบอทเกิด
โอเคหมดละ
นี่ดีกว่าข้างหลังดีกว่าปะ
เฮ้ยตรงนั้นดีกว่า เออ
ร้องให้นมใหญ่ของพี่เล็กหนูยังไม่แซวเลยเขาบอกไงพี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อ
โอ้โหมึงต่อยกับกูไหม
เออ
กูไม่ไหวแล้ว
เอาอีก
ขึ้น ท้าผู้หญิงต่อยเหรอ
เอาอีก
เออ
ว่าหรือเปล่าเนี่ยเอา
ทำไมอ่ะ
โอ้สุดสุดจริง
ไม่กลัวหรอก
<laughs> โคตรได้เลย
ไม่กลัวอยู่แล้วดิพี่พี่ท้าผู้หญิงต่อย
เออไม่กลัวหรอกแม่งมาเหอะ
เอออยู่นี่นี่นี่
Marked a location.
ตรงไหนเนาะ โอเคโอเค
ว่าเรื่องอื่นกูไม่ว่านะว่าหำเล็กรับไม่ได้นะจริงๆยอมไม่ได้จริงๆโอ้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 
ลวงลวง
ตกตัวไกลใช่ไหม
หมดเลยเชื่อนะใช่ เจอตรงนี้
Marked a location.
โอเค
วิ่งมาเลย
ไปเลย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 
อยู่
รีเฟกไว้รุ่นไปรีเฟกไว้รุ่นไป
ไปเลยพี่ล็อกขาด
กูเชื่อใจอะไรพี่เอ็มแม่งไม่เคยได้เลยล็อกขาวันนั้นกูตาย
เออ โอ้แย่งคิวแม่งเอ้ย
ไหนวะ ยิงอะไรวะ
มันปาระเบิดไว้มันปาระเบิดเปล่าพี่ยิงดักไว้เฉย
เออมันยิงระเบิดถังหรือเปล่า
แต่มันจะอยู่แถวเนี้ย
พี่ปาแฟดใส่มัน
ไปนู่นแล้ว
Marked a location.
โอ้โหไม่ทัน
น็อตบนโน้น
นี่บอท
Watch out!
มี
บอทเยอะจังวะหน้าที่ผม
เมื่อกี้
mark อะ
เฮ้ยบนนี้บนนี้
Watch out!
ขึ้นมาแล้ว
โอ้โหแล้วท้องฟ้าแม่งแดน
มันก็บอดอีกเหรอ
ท้องฟ้ามันแดนน่ะ
นี่อ่ะเปิดไฟเทคกันเลย ลูกกระสุนพี่ลูกกระสุน
อืม
อย่างวะ
ปืนพี่มัน damage ลงไกล
หายแล้วหายแล้ว รอบนี้คนน้อยจัดมีแต่บอททั้งนั้นเลย
อืม
โอ้โห
ก็มีที่เรานัวตอนในเมืองไอ้นั่นอะโคนหมดเลย
กินไก่อีกแล้วเหรอวะ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ย
บางทีมันก็น่าเบื่อเกินไปนะสองตาติดแล้วนะ KaRaKin บังบังไหวเปล่าบัง หน้าบังตัวหนึ่งเอา
ปล่อยตายแล้ว ตายแล้ว ตรงไหนอะน็อต
ล้มไปแล้วอะ
เรา
ทางรถนะ
Marked a location.
อ๋อ
เดินล่าเลยนะ
ตัวสุดท้าย
โอ้โห
คานไปแสดงว่าเพื่อนอยู่ตรงนั้น
ท่านอยู่ไหนพี่
เพื่อนมันน่าอยู่ในนี้อะ
เนี่ยมันคานไปแถวๆเนี้ยมันเพื่อนน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ มันคงไม่คานกลับหรอก
เฮ้ยอยู่นี่น็อตแม่งลาก
ไหนวะผมมองไม่เห็น
มุมบนนี้บนนี้
Marked a location.
สวนหัวนะสวนหัวนะ
แม่งลาก
สวนหัวเจ็บมาก
มุมนะพี่เอ็มระวังนะ
โอ้โห แม่งลากเฉยนั่นแหละมุมนั้นแหละ
โอ้โห
โอ้ โหดันเต็ม้
แม่งเอ ย อ้าวไอ้บางมึงนี่ร้านกูไปกี่ตัววะเนี่ย
เดี๋ยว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 เมื่อกี้ยังเถ่าอยู่เลยยังล้มอยู่เลย
พี่ พี่เอ็มมีสมาธิไหมคะไม่มีหรอกครับถ้าน้องมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยพี่แบบไม่ได้ดูเลยอะ
<laughs>
ไม่ได้ดูเกมเลยครับดูแต่รูปโปรน้องอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยเมาส์พี่ไปจ่ออยู่ที่ชื่อน้องอย่างเดียวเลยอะ
อืม
เยอะจัง